อบในชอบในตัวนี้ฝันว่า รีบเสียงแจ้งเนี่ยขอบคุณพี่ณเดชน์นะครับ <laughs> พี่ณเดชน์ชัยภูมิครับอ่าขอบคุณครับ นะครับรอสักครู่งวดเมื่อกี้ก็เข้านะเข้าอยู่นะครับงวดนี้เออไม่ไม่ได้ขีดข้อมมาลงใจ
อืม
เขานึกว่าจะให้
คือคือ
ขีดไงไม่ขีดเหรอครับ
อืม
เออขีดไว้สักหน่อยเว้นอ่า นะครับวันนี้ให้สองตัวอีก
อืม
นะครับ งวดนี้มีหนึ่งกับหก
เดี๋ยวหกเอาไว้ก่อนเนาะ
ครับ
หกไว้ก่อนเนาะ สองหก สองหก สอง เจ็ด แค่นี้แหละตัวนี้ ตัวนี้ก่อน ก่อนหก หกห้า หกห้า หกหก เจ็ด สองทีละตัวนึง
ฝันเม็ดเดียวเลยบ่ โอ้ ฝัน
อืมฟัน
อืม
บนหนึ่งหกกับหนึ่งแปดอะ ก็หนึ่งเจ็ดกับบนหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
อ๋อก็เลยเน้นเนี่ยหนึ่งเจ็ด
อืมแต่ว่า
นะครับ
ถ้าขึ้นก็เป็นหกหนึ่งแปด ถ้าตกกงมันนี่ตกกงมันเดี๋ยวหก หกหนึ่งเจ็ด
อืมครับ
ตามฝัน
ขอลายเส้นหน่อยนะครับลุง นะลุงใจเน้นให้เดี๋ยวล่างเราจะมาตามกันต่อบอกอันนี้ชุดบนใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ชุดบนปล่อยไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ลุงเน้นแค่นี้ชุดบนให้ไปหยิบจับกันก่อนเนาะเผื่อจะไปเอาเข้าสูตรเลขของใคร อ่าทุกท่านก็รู้สึกว่าก็จะติดตามรับชมก็น่าจะเก่งกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้เน้นเลขวิ่งนะครับลุงใจมันจางๆครับมันจางๆมันจางนะเลขวิ่ง
อืม
อืม อืมหนึ่งกับหก
หนึ่งก็หก
งวดเมื่อกี้ให้สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ดมันออก
งวดนี้หลักหนึ่งมา
มันออกสี่สอง
อืมครับ มีแค่นี้
อืม แค่นี้แหละ
นะดูเป็นแนวทางครับส่วนเลขฝันนี่ฝันยังไงครับลุง
ฝันว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งมาบอก
อ๋ออุ๋งอิงมาบอก
เอฟ ซี นะ
อ่า เอฟ ซี ของอุ๋งอิงมาบอก
อืม
บอกว่า
ฝันว่าเลขสิออกหกหนึ่งเจ็ด
เลขจะออกหกหนึ่งเจ็ดเลย
อืม
แล้วลุง
คือ ลุงเคยฝันขึ้นลุงก็เลยว่าตรงหกหนึ่งแปด
อ๋อคือมันมันเคยขึ้นเคยลง
อืมมันเคยขึ้นเคยลง
ให้ไปหยิบจับไว้ก่อนเลย
อืม
ลอตเตอรี่คราวนี้เลขสูตรทำไมเลขสูตรก็เข้ากับเลขฝันอีก
อืมเลขสูตรเขาก็เลย
ฝันแบบนี้มันชอบออกไหมลุง
ก็ว่ามันสิออกเพราะใน
อืม
เพราะในจับคู่นี่
บอกก็เลยว่า ชอบในชอบในตัวนี้ฝันว่า เอฟ ซี อุ๋งอิงมาบอกว่าเลขจะออกหกหนึ่งเจ็ด
อืม มันหกหนึ่งเจ็ด
ครับเพราะลุงใจแกไม่ค่อยสบายนะครับเสียงเบาผมเลยพูดพูดให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับหกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปดนะ ใครมีนี่ลอตเตอรี่เผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับลุงใจก็ลองคิดพิจารณาเนาะลุงใจเนาะ
พิจารณาว่าถ้ามักก็จัดคันบ่มักก็ผ่าน
อืม